เป็นไงพี่น้อง เบิ่งสโนว์ หิมะเปื่อย <laughs> ถ่ายให้เบิ่งหลายๆ พี่น้อง นี่ บ่ได้ถืออันนั้น กันสั่น คันมันมาพี่น้องเอ้ย ถ่ายสโนว์ให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ สิเปื่อยเบิดแหละ
Oh, that's right. I can't believe you remember that. <laughs> That was like an hour ago. Okay.
บอกพี่น้อง ยามแต่งามไปแนวหนึ่ง เห็นบ่ ถ่ายอันนั้น ทิวทัศน์งามๆ ให้ลูกหลานเบิ่ง เด้ เบิ่งมันย้อยพี่น้อง เห็นบ่ ต้นไม้ก็มีแต่ต้นใหญ่ๆ เลยพี่น้องเอ้ย อ้าว ถ่ายให้เบิ่งเด้ ถ่ายเข้าไปหมู่บ้านเขาเจ้า คุ้มเฮือนเขาเจ้าพี่น้อง เห็นบ่ <laughs> เด้ รถก็จอดอยู่นี่ เด้ เบิ่งกองสโนว์นี่ เบิ่งไปนำกัน พี่น้องลูกหลาน เห็นบ่ อีถ่ายอ้อมหนองให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เด้ เห็นบ่ มันเปื่อยพี่น้อง มันเปื่อยลงแต่ชายคานี่พี่น้อง เห็นบ่ นี่ เด้ เป็นซออยู่นี่พี่น้อง <laughs> เห็นเด้ เบิ่งนี่เด้ <laughs> เห็นบ่ มันเปื่อยนี่พี่น้อง <laughs> เห็นบ่ <laughs> <laughs> เด้ ตกลง เด้ สิถ่ายให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ย่างไปนำกันนี่แหละ ถ่ายอ้อมหนองให้เบิ่งพี่น้อง แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย นั่น อยู่รัฐนี่หั่น มันหนาวแบบนี้แหละ แต่ว่ามันกะโอเคอยู่ดอกพี่น้อง ยาม คันวิดเดือน 1 เดือนนั่น เดือน 12 เดือน 1 ไปแล้ว เดือน 2 ออกมาแล้วก็โอเคละพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันหนาวในช่วงนี้เด้ หนาวแฮงที่สุดในช่วงเดือน 1 January December January แปลว่าหนาวจัดเลยแหละ ลบแหละ แปลว่าวิด 2 เดือนนี่ขึ้นไปแล้วก็ เดือน March เดือน 3 ออกมา แปลว่าอันนั้นแหละ บาดนี้ อันนั้นผ่อนลงแล้วบาดนี้ ความหนาวก็ห่วยแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย มันเป็นแนวนั้นแหละพี่น้อง อันนั้นอยู่ในรัฐนี่มันนั่นน่ะ มันหนาวตอนนี้แหละ ตอนนั้นช่วงนี้เพราะว่า ถึงคันว่ายาม คันว่าสโนว์มันดี มันก็แปลว่ามันก็ตกแฮงขนาดแล้วพี่น้องเอ้ย ตกแฮงลมพร้อมแหละ ช่วงเดือน 1 เดือน 12 เดือน 1 แปลว่าหนาวจัดเลยแหละพี่น้องเอ้ย <laughs> ถ่ายให้พี่น้องลูกหลานเบิ่ง กกไม้ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย กกไม้ก็บ่มีใบมีหยังแหละ ยามนี่คือแบบว่า มันก็แบบคือกกไม้ตายนี่แหละพี่น้อง เห็นบ่ มันก็คล้ายๆ กกไม้ตาย พี่น้องเอ้ย นี่ เห็นบ่ <laughs> นี่ อันน่ะ ตั่งนั่งก็ได้ มาเอ็กเซอร์ไซส์กัน นั่งตั่ง เห็นบ่พี่น้อง ตั่ง เพิ่นแปลว่า อันนั้นรัฐบาลเพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนนั้น นั่น เตากับเตาปิ้งก็มีเด้พี่น้อง เพิ่นตั้งไว้หั่นเด้ เด้ เห็นบ่ เตาฮะ เตาปิ้งแหละนะ แปลว่าเพิ่นอันนั้นน่ะ เฮ็ดไว้ให้ประชาชนอันนั้น มายามนั้นก็มาปิกนิก มาปิกนิก มาน่ะ กินซุมกันในพาร์คพี่น้อง เพิ่นเฮ็ดโต๊ะตั้งยายไว้ ยายไว้พุ้น โต๊ะตั้งยายไว้ พี่น้องเอ้ย อันนั้น ไผเอาไปบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ย <coughs> บ่อนอันนั้นนั่น เด็กน้อยมันอันนั้น มีหยังบ้านเฮาฮ้องหมากตะลูด <laughs> หมากตะลูดแบบเฮาลูดตะลูดลงอันนั้นแคมห้วยนี่ ขี้ตมมันมื่นหั่น อันอยู่นี่เขาก็มาตะลูดสโนว์แหละ หิมะแหละพี่น้องเอ้ย เด้ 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 เห็นบ่ เด็กน้อยแล่นนั่นหลายๆ อยู่ แล่นหลายๆ อยู่กันนั่น เขาอันตะลูดสโนว์ลงเด้พี่น้อง พ่อแม่เขาพามาหลิ้น พามาหลิ้นตะลูดสโนว์ลงของ เพราะว่าอยู่นี่มันเป็นอันนั้น มันเป็นอันนั้น อันนั้นเด้ มันเป็นอันนั้นหนองพี่น้อง เห็นบ่ ยามนี่ก็พาลูกมาหลิ้นสโนว์ในนี้ หลิ้นหมากตะลาด <laughs> เนาะ นี่ เบิ่ง เขาเจ้าพาลูกเขาเจ้ามาหลิ้นมาหยัง เห็นบ่ เด้ พาลูกพาเต้ามาหลิ้น นี่ เด้ อันนั้น แกนมาแกนพาก็พามาหลิ้น เห็นบ่หั่นเด้ พี่น้อง พาลูกพาหลานมาหลิ้น หลานเหลนหลอนมาหลิ้นเนี่ยพี่น้อง <laughs> ไผมีหลานก็ได้ นี่ ຫັ້ນเด้ เขาเจ้ามาเล่นเนาะ มาตะลูด มาตะลูด เป็นแนวนั้นเนาะ ม่วนแหละเขา เด็กน้อยกับสโนว์ แบบบ้านเฮาอัน เด็กน้อยกับฝนนั่นแหละ กับน้ำ โอ้ย มักขนาดแหละ <laughs> บ่ว่าพ่อใหญ่นี่ก็บ่ได้เว้า แต่คราวยังน้อยก็ได้มักขนาดแหละ ฝนตกนี่ เด้ เบิ่งเขาตะลาดลงมาเลย เห็นบ่ โอ้ เด้ เห็นบ่พี่น้อง <laughs> ผู้เฒ่าก็เล่นได้ เห็นบ่ <laughs> เป็นแนวนั้นได้ คันได้เล่นแล้วก็ม่วนเด้พี่น้องเอ้ย เป็นแนวนั้น เอา เบิ่งกันนำกัน สิถ่ายให้ลูกหลานเบิ่ง การเป็นอยู่ อยู่อันประเทศสหรัฐอเมริกาก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย เด้ เบิ่งเด้ เพิ่นอันนั้น พาลูกพาหลานเพิ่นมาตะลาด เฮ็ดเล่นหมากตะลาด พี่น้องเด้ เพราะว่ามันเป็นหลุบลงไปเด้เนี่ย พอดีบ่อนอันละเล่นสกีเลย เล่นหมากตะลาดเลยพี่น้อง <laughs> เบิ่งไปนำกันพี่น้อง เพราะว่าอันนี้มันเป็นภาพ เป็นอันนั้นสวนสาธารณะที่ว่าเพิ่นเฮ็ดจ่งไว้ให้ประชาชนนั่นปิกนิกวันเสาร์วันอาทิตย์เนาะ เดินตัวนี้ ภาพตัวนี้ หั้นเด้ บ่อนอันนั้นก็บ่อนเด็กน้อยเล่นเด้ บ่อนมันมีโอนซีซ่า มีหลายแนวหั้นแหละ หมากตะลูดตะลีดขึ้นพี่น้องหั้นเด้ หมากตะลูดตะลาดหั้นแหละ เพิ่นเฮ็ดไว้ให้คนมาเล่นกัน เด็กน้อยนี่มักขนาดเลยพี่น้องเอ้ยหั่น เห็นบ่ เอาเบิ่งไปนำกัน พี่น้องลูกหลาน เด้ เห็นบ่ เด้ พาลูกพาเต้ามาเล่นยามนี้ก็ได้ หนาว แต่ว่ามันบ่หนาวปานใดดอกพี่น้อง นี่แหละชีวิตการเป็นอยู่ของอันนั้นประเทศสหรัฐพี่น้องเห็นบ่ มีแต่สโนว์เต็ม เห็นบ่ <laughs> เอาเบิ่งไปนำกัน สิถ่ายให้เบิ่ง ถ่าย น้องเอ้ย บ่ได้ถือไม้กันสั่นมา ไป เนาะ เนี่ย พาลูกพาเต้ามาหลิ้น พาลูกพาหลานมาหลิ้น นี่ บ่อนหลิ้นก็ได้ พี่น้อง นี่ พาลูกพาเต้ามาหลิ้น นี่พี่น้อง เบิ่งไปนำกันพี่น้อง ความงาม สวยงามของยามหิมะตก ก็แบบนี้แหละพี่น้องเอ้ย <laughs> สวนสาธา เนาะ อันนี้ อ้าว เป็นจั่งใดพี่น้อง เบิ่งอันนั้น ความงามของอันหิมะตกพี่น้อง <laughs> ความงามของหิมะตก ความงามของต้นไม้บ่มีใบยามนี่พี่น้องเอ้ย งามธรรมชาติของหิมะอันนี้ บ่ได้ตกแต่งเอาหยังแหละ อันนี้แม่นว่าธรรมชาติเลยแหละพี่น้องเอ้ย อันนี้ ธรรมชาติอเมริกาแหละแบบนี้ รัฐมินนิโซตา <laughs> พี่น้องเอ้ย ธรรมชาติแบบนี้ ถ่ายให้พี่น้องลูกหลานเบิ่ง ว่า ทิวทัศน์แห่งนี้ช่างมีแต่ความงามวิไล ชมแล้วเป็นน่าจับใจ งามเหมือนสิ่งใดในเรา งามธรรมชาติ งามธรรมชาติของเซโนพี่น้อง <laughs>